กันก่อนนี่โอเคก็วันนี้ก็มาอยู่กันในแมปผีเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเออผมเองก็จะมาเล่นไอ้ไอ้พวกนี้ครับมีเพื่อนอยู่สามคนนะครับ ก็ผมเล่นคนเดียวไม่ได้นะครับ ก็ขี้ขลาดนะครับกูกลัวกูตกใจนี่นะครับ ก็หนึ่งคนนะครับ อีกคนก็อยู่ที่ลิฟต์ชั้นล่างนะครับ ใช่แล้วล่ะ
ตรงนั้น
นะก็มาอยู่กันตรงเนี้ยเออใช่แล้ว ก็มาเริ่ม
เหี้ยใจอ่อนเลย
เริ่มใหม่นะครับ อืม ก็มาอยู่กันในครึ่งที่สองนะครับ
ใจอ่อนเลย
ในในในตอนนี้ในแบบนี้นะครับ ซึ่งในแบบนี้ก็น่าจะยากหน่อยนะครับ ผีญี่ปุ่น
กูเจอผีกูต่อยหน้ากูเจอผีกูจะต่อยหน้าให้
ผีญี่ปุ่นนี่ไม่ค่อยเป็นไร ผีญี่ปุ่นนี่ไม่ค่อยเป็นไร เดินผ่านไปทางโด ไปทางนู้นไปทางนู้น
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเก็บเลย ไม่น่า
ผีญี่ปุ่นนี่มันมันต้องไปทางนี้
ไปเลย ไปละ
ไม่เป็นไร มันไม่ไล่ละ มันไม่ไล่ มันไล่คนสุดท้ายอ่ะ
อ่าชิบหายเลย
ไม่รู้ไปก่อน ไปละ
เอาเอาเฮ้ย
ไปละ
ไม่เป็นไร มันเดินช้าไอ้นั่นน่ะ
ไป
โอ้เหี้ย โอเค
เดี๋ยว
ก็มาแล้วนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ
ง่าย
ง่ายๆแล้วกูคนสุดท้ายอีกแล้ว
เป็นใจแล้ว นะ
เฮ้ย
ตรงนี้แหละครับ สิ่งที่ยากที่สุดนะครับ เท่าที่ผมก็เคยเผชิญมานะครับ ครั้งก่อนนะครับ ตอนที่ผมก็เล่นนะครับ เน็ตผมหลุดเลยไม่ได้อัดนะครับ ไฟล์เสียด้วย ใช่
กลับไปเลย
โอเค ก็อัดใหม่แล้วตรงนี้นะครับ ก็มาอยู่กันตรงนี้แล้วนะครับ เออ ก็มา
กลับไปเลย
เอาไปแล้วเหรอ รู้เหรอ รู้ทางเหรอ
กลับไปไม่ใช่เหรอ กลับมาครับ
แคปไว้เหรอ งั้นเอานำทางไปเอา
ไม่ใช่มาครับ
เอาเดี๋ยวต้องเก็บ stamina ไว้เชื่อผม มันต้องเก็บสเต
ไปเลย
ไปดิ
เลย
ไปดิ ให้คนแคปอ่ะ ไป
ดิ
โอเค เออ แคปไอ้นู่นเปิดในโทรศัพท์อ่ะ ไม่ใช่มันมาทางนี้อะอะไร โอเค
เหี้ยหัวใจวาย
ไปเลยอ่ะ
หัวใจวาย ตายไปนะ
แคปไปแล้ว ไปเลย นำทางไป ปิกาจู
จะเรียกนาย
ฉันเลือกนาย เก็บ เก็บแรงไว้ด้วย เก็บแรงไว้ด้วยกู เดี๋ยวตาย
เก็บแรงไว้ด้วยเก็บแรงไว้ด้วย
เอาไปเลย ปิกาจู
ไปอยู่น้ำท่
เฮ้ย ผิดทางไหม
มีกระตูตายดิ
มันต้องไปอีกชั้นนึงก่อน ทางนี้มันเลี้ยว
เดี๋ยวกลับ เดี๋ยวไปไหน
ไม่รู้ดิ
อุ้ยเสียงอะไรวะนะ
ไปไหนอะ ไปไหนเนี่ยกลับกลับทางเดิม ไปไหนกลับ
เออเก็บเรียนสด เก็บเรียนสด
กลับทางเดิมมาพักแรงเหรอ
กลับมาทางเดิมก็ได้
ได้กลับมาทางเดิม
แล้วไปเอ้า นำทางผิดเออ เนี่ยเมื่อกี้ทางนั้นอะถูกแล้วตรงที่เราเขาเดินมาแล้วก็ตรงไป
กูเกิล
ตรงไปพอถึงแยกอะพอถึงแยกอีกอีกทีนึงอะก็ให้เลี้ยวทางนี้
กูเกิลที่
เลี้ยวแล้วก็
ไม่กลับไปไม่ใช่เหรอกลับไปไม่ใช่เหรอ
ชิดไปเลย ฮะ
จันมาครับอ่ะกลับไปไม่ใช่จันมาครับอ่ะ เดี๋ยวไปดูที่กระดาษ
เอ้ย
ไม่อยากใจหาย ไม่อยากเจอผี
ไม่มันไม่ได้อะ
มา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 ตามมา มาตามมาตามไอ้
ไปไป
ที่แล้วพวกกูไม่เจอเว้ย
โอเคโอเคเสียงเขาอาจจะแปลกๆนะครับไม่รู้ทำไม โอเค
อ่าเอาใช้เอา auto-tune auto-tune
auto-tune เหรอ auto-tune <laughs> ไปนำทางไป เดี๋ยวต้องต้องเริ่ม speed จากตรงนั้นน่ะ โอเคไป ทางนี้ทางนี้
อ่ะ
ทางนี้
อ่ะไปก่อน
เนี่ยกระดาษคนเคลือบข้ามลืมเลย ไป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 
ทางนี้แล้วก็ตรงไปตรงไปทางเห็นแยกนั้นแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวไปทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่นี่ขึ้นบน ขึ้นบนแล้วก็พอถึงเนี้ยเลี้ยวเลย เลี้ยวเลี้ยวเข้าซอยตรงนี้
หน้า ต้องเก็บเดินหน้าไว้
โอ้โหข้างหน้าเลยเลี้ยวเลี้ยวซอยนี้เลี้ยวซอยนี้ จะเจออยู่ข้างหน้า
ไม่ไม่ไม่ไปซอยนึง ไปซอยนึง
โอ้โห โอ้โห
โอ้ speed กูหมดแน่นอนระวังนะ แล้วก็
ไป ไป สปีดหมดไม่เป็นไร
ให้ไปทางไหน
แต่ใจที่กลัวผี ใจกลัวผีนี่มันก็สั่นกลัว
เฮ้ยกูกูต้องหันหลังเฮ้ยไม่กูกูกู เฮ้ยเฮ้ยฮึดฮึดฮึดเฮ้ยทางผิดเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราพักเรื่องหน้าหน่อย ไม่พักกันเลย
คนคนดูทางเนี่ยโอ้โหตาไอ้นู่นมากเลยดูทิศไม่เป็นเนี่ย คนดูตา
พักตัว
เข้าค่ายลูกเสือถ้าเข้าค่ายลูกเสือกูให้เอฟ
เก็บบวก ออกไปแล้วโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห โอ้โห
อ่า ออกเลยเพื่อน ทางอะไรทางเมื่อกี้มันเลี้ยวซ้ายเจอ ประตูเลย
โอ้ยเหี้ยตามมาแล้วไอ้สัตว์ เลี้ยว จุกจุกจุก
ไป เฮ้ยหาประตูทางเข้าหาทางเข้าเลยคน
หาทางเข้าอะไรเดี๋ยวเก็บ stamina ก่อน
อ่า
โอ้โหเดี๋ยวใกล้
ทางไหนวะซ้ายขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมันมาทางไหน
จบ
ทางนี้ไม่มา
ไปไปเราเราเข้าไปทางนี้ดู
อันนี้กี่โมงอะ โอ้ ทุ่มกว่าแล้วก็
ตามทางนี้ตามทางนี้
ไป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 ได้ไปได้ไปได้
เฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหล
stamina เต็มยังไป
เต็มแล้วเต็มนานแล้ว
ไปไปตามมาตามมา
รออยู่เลยรอ
ครับ
รออยู่เลยรออยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รออยู่
หนึ่งสองสาม
ล่าท้าผีนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยอย่ามานะ
โอ้โห
โอเคไปอยู่ทางนู้นมันอยู่
คนนึงรออีกคนนึงไปอีกทางนึงอ่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยผิดไอ้เหี้ย
มันเอาว่ามาทางตันหรอกนะ
มามาเจอแล้วเจอแล้วทางนี้ ทางไหนวะ
ตายปะตายปะตายปะ
โอ้โห
เฮ้ยไม่ใช่ทางนู้นทางนู้น ทางนั้นตันทางนั้นตัน เจอแล้วเจอแล้วเจอไฟแล้ว
โอ้โห
เจอแสงสว่าง
เนี่ย
อ้า ผ่านที่สุด let's go เออ
แล้วใช่ปะ จะเดินไป
มายังมายัง
มาแล้วมาแล้ว
เอาทำไมผมค้างอ่ะ โอเคเข้าแล้วโอ้ทุกคนผมทำได้แล้วในที่สุดโอ้ หัวใจวายเลย ไอ้เหี้ยครึ่งสามไอ้สัตว์เอ้ย ใครก็ได้แปลหน่อย
ใจวาย
หัวใจวายกูไม่แปล โอเคกินน้ำหน่อยครับ อืม
ตอนนี้รีบไป
เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนแล้วกัน
อืม
ลง หัวใจวายเลยหน้าหน้าประตูลิฟต์ เกือบถึงแล้วนิดเดียว
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
เดียวชิบหาย ที่เดียวชิบหาย
เอาเดินเดินไม่วิ่งไม่ได้ด้วย
ใช่
อ๋อ
What จะถามไงว่ามันพักบ้างนะ
เงียบที่นี่เหมือนอะไรเอ้ยเอ้ย
อ้าว
แปลแปลว่าอะไรอ่ะไม่ใช่ภาษา เจียเป็นญี่ปุ่นอ่ะเจียพออ่ะ
โอ้ย
ได้อยู่
เดียว โอ้ย เอากูมาฆ่าหรือเปล่า
จบ chapter หนึ่งแล้ว โอ้ let's go
โอ้ย
โอ้ยจะเปิดทุก
โอ้ จบ chapter หนึ่งแล้วนะครับทุกคน
เอากลับไปเลย